สวัสดีจ้ะ พ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินจะพามาดูอัปเดต หูช้างนี่ยายพิน ยกยอดไว้วันนั้นนะเนาะ3 คืนแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าไม้ถ้าเป็นไม้เหือกไม้เผือกอะไม้ด่างอย่างเงี้ย ใบเขียวเยอะๆอย่างเงี้ยถ้าเราไปอบปุ๊บเนี่ยใบเขาจะช้ำจ้ะ เหงื่อจากที่เราอบอาจจะช้ำเนาะ ยายพินก็มาวางผึ่งลมไว้เฉยๆอย่างเงี้ย ทาปูนแดงแล้วก็ผึ่งลมเนาะ อันนี้ยายพินก็จะพามาดูยุงกัดซะแล้ว พามาดูบอนกระดาษด่างที่เพาะไว้อะจ้ะ ที่ตัดแว่นไว้เห็นไหมนะดูราก หูช้างกับกระดาษด่าง ที่ชำไว้นะเห็นไหม แทงหน่อ แทงหน่อแทงตาแทงรากแล้ว ทีนี้เข้า2 อาทิตย์แล้วเนี่ย2 อาทิตย์ละ แล้วใครบอกว่า บอนกระดาษด่างเพาะจาก แม่ด่างลูกจะด่างไหม จะให้ดูกันว่า ด่างทุกต้นไหมไม่ทุกต้นจ้ะ บางต้นก็เขียวปีเห็นไหม เขียวปี บางคนก็ลายจ้ะโอ้เดี๋ยวพินโดน ต้นนี้เขียวปีบางต้นน่ะลายด่างตั้งแต่เล็กๆเลยจ้ะ ยายพินจะให้ดูเนาะ เอาไปไหนใส่ลูกชายยายพินเอาไปลงกระถางแล้วมั้งถ้าลายใบเขาลายเลยก็มีจ้ะเผือกเลยก็มี เผือกคือสีขาวถ้าเผือกเนี่ยจะไม่มีคุณภาพแต่นี่คือไข่บอน2 อาทิตย์นะ ถ้าอย่างนี้น่าจะด่าง ลายใบด่างเลยนะคะ ถ้าไข่ลูกใหญ่ก็จะสมบูรณ์จ้ะ ถ้าไข่ลูกเล็กก็จะแกน แต่ อันนี้ด่างเผือกเผือกเลยนะ ถ้าอันไหนขาวด่างอ่ะเขาจะขาวมาแต่ดั้งแต่เดิมเลยจ้ะลายข้อเขาก็ขาวขึ้นมาเลย ข้อก็ลายแต่บางอันนี่เขียวมาตั้งแต่ใบแรกเลยจ้ะ เห็นไหม วิธีเพาะไข่หูช้าง ก็ใส่อันเนี้ยอะไรนะยายพินก็เรียกอะไรพิษมอะไรนะ อะไรนะมันเป็นเบาๆเหมือนโฟมอะยายพินก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรอะนะ เนี่ยมันเหมือนเม็ดโฟมอะจ้ะ แล้วก็ดินเพาะ แล้วก็กาบมะพร้าวนิดหน่อยอย่างที่ยายพินบอกอะอันนี้คือไหล ไข่เล็กๆจิ๋วๆอะเขาจะเพาะแบบเนี้ย ความชื้นไม่มีเท่าไหร่นะความชื้นน้อยมากนะ นี่จ้ะ ยายพินจะให้ดูเนาะอันนี้คือเง่านะจ๊ะเง่าใหญ่ๆเนี่ยเขาจะขึ้นแบบนี้เลยจ้ะ ที่หั่นแว่นน่ะ และอีกนี้คือ กระดาษดำด่างกระดาษดำด่างเพาะขึ้นมาแล้วเขาเป็นใบสีเผือก
มันวิ่งหนีพ่อมันไม่ไปด้วย
เห็นไหม อันนี้เป็นเดือนฝ่าแล้ว กระดาษดำฝ่างได้เดือนฝ่านะที่ยายพินเพาะไว้เนี่ย และที่หูช้างด่างขาวที่ยายพินตัดข้อวันนั้นนะที่มีคนบอกให้ยายพินอัปเดตให้ดูบ้าง แต่ยายพินว่าเขาคงไม่เป็นอะไรนะเพราะจับดูเขายังแข็งอยู่จ้ะเนี่ย ยังแข็งอยู่นะ ถ้าต้นไม้ถ้าเหี่ยวเขาจะนิ่มจ้ะนี่จับดูแข็งนะจ๊ะ แข็งคือยังสดอยู่จ้ะไปเดี๋ยวพาไปดูตอเนาะที่ยายพินตัดออกนะจ๊ะนี่จ้ะ เดี๋ยวพินพาไปดูต้นตอที่เราตัดออกแล้วอะจ้ะ เจพินอยากจะบอกว่า พอเราตัดต้นออกไปต้นหนึ่งแล้วนะดูต้นใหม่ต้นที่เหลือเนี่ยเขาสดใสมากเลย สดใสขึ้นงามตาเลยจ้ะ จริงนะ คนที่เขาเคยเลี้ยงมาก่อนเขาบอกว่ายอดเยอะเกินไปไงยอดบอกเขามี2ยอดแล้วน้ำเลี้ยงเขาขึ้นมาไม่ทันไงจ๊ะ ก็ทำให้เขาแกน พอยายพินตัดออกยอดหนึ่งแล้วดูเนี่ย ที่เหลือ สวยงามตามท้องเรื่องเลยจ้ะ สวยมากจ้ะ หลังจากยดยอดไป3 วัน แล้วเดี๋ยวฉันไปเอง อ๋อไอหยอดมันโดนหมากัดเดี๋ยวจะพินไปรับไอหยอดก่อนเนาะ ไอหยอดมันกลับบ้านไม่ได้มันโดนหมากัดจ้ะ ยายพินก็อยากอวดเพื่อนๆเฉยๆว่า เนี่ย พอเราตัดออกไปยอดหนึ่งปุ๊บเนี่ย ความสดใสเขาก็คืนมาจ้ะ ตอนนี้ว่าเขามี2ยอดแต่เหมือนน้ำเลี้ยงเขาเลี้ยงไม่ทันเนาะ ใบเขาเยอะเกินนะต้นเขาเยอะเกินเขาก็เลย แก่น แล้วตอนเนี้ย ยายพินอยากจะให้ดูอีกว่า เขาบอกว่าถ้าเราตัดนี้ออกแล้วปุ๊บเนี่ยตาตามเนี้ยเขาก็จะออกขึ้นมาใหม่หมดเลยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยมีหอยนะเนี่ย มีหอยมาเนี่ย มีหอยมาอยู่ มีหอยมากิน มีหอยมากินเขานะเนี่ยน้ำเลี้ยงเขา เขาทำให้เขาเป็นโรคเอานะเนี่ย ยายพินต้องหาเอากากชามาโรยเนี่ย พอเราตัดเนี่ยปุ๊บเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมตานะ ตาเขาเริ่มสดใสแล้ว จากตาที่บอดบอดไปนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะ เห็นไหมเห็นอยู่นะ เห็นอยู่นะจ๊ะ เนี่ย ยายพินก็ไม่เข้าใจนะยายพินเพิ่งจะหัดเลี้ยงจ้ะ ก็เลย ต้องลองหน่อยเนาะ ขอลองดูก่อนเนาะ จากความสวยงาม ยังไงยายพินก็จะพยายามอัปเดตให้เพื่อนๆดูอยู่บ่อยๆจ้ะ ทองหยอดมาแล้วทองหยอด ทองหยอดมาแล้ว ว่าทองหยอดเข้าบ้านไม่ได้ ลอยน้ำมาแล้วลงคลองมา ทองหยอดลงนะจะอยู่ตรงนี้จ้า ไม่กัดไม่กัด ถ้าไม่อยู่เฉยมัดเชือกนะเชือกอยู่ไหนใครเชือกเอาเชือกมามัดทองหยอดหน่อยสิ นะ พอบอกมัดเชือกปุ๊บทองหยอดนอนปั๊บเลย มีคนมาดูต้นไม้ ถ้าลุกวิ่งขับเขาอีกนะยายมัดจริงๆนะ กลัวไหม จ้ะ อวดหูช้างอยู่ก่อน ดู อัปเดตให้ดูเฉยๆว่าพอตัดยอดออกแล้วสวยมากจ้ะ ต้นตอก็สดใสอยู่แต่ต้นนั้นเขาก็ จ๋าใบ เห็นไหม ชายชนไม่มีจ้า